ที่ยโสธรเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่มีนางรำกว่า หนึ่งพัน คน สวยงามตระการตา วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศรีศรีพุทธรินทร์ นายอำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน นักเรียน นักศึกษาประชาชน สื่อมวลชน และคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคมร่วมงาน ณ สนามที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ จัดระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันเปิดงานวันนี้นักท่องเที่ยวจะได้ชม พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และแห่ขบวนรถมาลัยข้าวตอกเข้าสู่บริเวณการจัดงาน ณ สนามที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร นำขบวนโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม และขบวนธงเกียรติยศ โดยนักศึกษาวิชาทหารร่วมลุ้นโชคร้านกาชาดกับกิ่งกาชาดอำเภอมหาชนะชัย พิธีบวงสรวงและรำถวายประกอบเพลงมาลัยข้าวตอก มีนางรำกว่า หนึ่งพัน คน และพิธีเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวที แสงสีเสียงและสื่อประสมในชุดการแสดง ฟ้าหยาดศรัทธามาลาข้าวตอกมหาชนะชัย ซึ่งแสดงโดยนักศึกษาสาขาวิชาการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับนักเรียนโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม ออกแบบการแสดงประพันธ์บทและกำกับการแสดงโดย อาจารย์ดอกเตอร์พงศธรยอดดำเนิน สาขาวิชาการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และชมขบวนรถตกแต่งมาลัยข้าวตอกสวยงามทั้งมาลัยแบบสายฝน และมาลัยแบบข้อ ที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาตลอดงาน พร้อมชมชิมช็อปสินค้าโอท็อป สินค้าถนนคนเดินและสินค้าอื่นๆมากมาย MC News รายงาน